กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ชาวสวน อี พี สี่ นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะมาทำการขยายฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แต่ละวันของเรา เอาง่ายๆก็เล่น เล่นแบบรายวันนะครับ เช็คอินรายวัน เข้ามาทำฟาร์มรายวันนะทุกคน อ่า ไอตอนนี้นะครับ ไข่ของเราก็เปิดได้แล้วนะ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ขอให้ไม่ซ้ำนะ ครั้งที่แล้วได้ไก่ ครั้งนี้ได้ แมวนะครับ น้องแมว น้องแคทของเรา อุ้ยตัวเล็กน่ารักมากเลยทุกคน เนี่ย น้องแมว น้องแคทนะทุกคน น่ารักมาก แต่เอาลงไม่ได้อะ เอา เอาตัวอะไรออก เอาหมาออกก็แล้วกัน เพื่อน นายต้องออกแล้วเพื่อน เอาออกก่อน นี่นี่ผมเอาออกแล้วนะทุกคน น้องกระต่ายอยู่ไหน น้องกระต่ายอยู่ไหนอะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่กระต่าย แมว กระต่ายอะไรล่ะ นี่นี่ น้องแมว น่ารักมาก <coughs> เสียงเป็นอะไรวะ น่ารักมาก เออ แล้วคือน้องกระต่ายไปไหนต่อ เอ้ยกระต่ายอะไรล่ะแมว โอ้โห เองก็จะกระต่ายอย่างเดียวเลยเนาะ มันคือแมวครับพี่ เดี๋ยวเก็บมาให้ทุกคนดูก่อนนะ นี่นะแมว ทำไมมันหน้าตาอย่างเงี้ย มันมองอะไรวะ น่ากลัว โอเคแล้วผมได้ไปเก็บผลผลิตยักษ์ของเรามา มันคืออะไรวะ ไม่รู้นะทุกคน เราลองไปหาขายกันแล้วกัน เออ เราเก็บวัตถุดิบก่อนดีกว่านะ ขอตัวเก็บสักครู่นะทุกคน เดี๋ยวลองเอามาขายกันนะ จะได้เท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ ในเกมตอนนี้บรรยากาศก็ครึมๆเลยนะ ฝนฟ้าผ่าตุ้มตามตุ้มตาม เฮ้ย ทุกคน มันคือไผ่ทอง ไม่ใช่ไผ่ทอง ไผ่เรนโบว์ เฮ้ย ผมได้ไผ่เรนโบว์อ่ะทุกคน ดูดิ ก่อนหน้านี้คือไปขายแล้วมันก็เล่นสักพักนะทุกคน ก็เลยไม่ได้มาดู แต่ว่าไผ่เรนโบว์ โอ้ เดี๋ยวเก็บไผ่ก่อนนะทุกคน เก็บไผ่ เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร แมวมันนอนพักผ่อนเหรอ ยังไง ทำไมมาทำอะไรวะ เฮ้ย เพิ่งสังเกต ไอ้เอ๊ะอะไรวะ แอปเปิ้ล ไม่ใช่แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ เอ้ย มะเขือเทศดิ มะเขือเทศผมมันเรืองแสงทุกคน เหมือนมันจะ เหมือนมันจะติดสายฟ้าหรือเปล่า เออ มันอาจจะโดนฟ้าผ่านะทุกคน มันอาจจะกลายพันธุ์อะไรเงี้ย เกิดการกลายพันธุ์ใน ดี เอ็น เอ นะครับ ทำให้ผลไม้ของเราจากที่ปกติอยู่แล้ว ให้กลายเป็นไม่ปกตินะครับ น่าจะใช่ เฮ้ย ฝนตกนี่มันฝนตก <coughs> ฝนตกนะทุกคน พูดอะไรไม่ชัดเลย ฝนตกนี่มันดีจริงๆเลย เอามา เอาไผ่ทองผมมา ไหนไหนไหน ขอดูไผ่ทองพี่หน่อย ผมว่าต้นนี้แพงแน่เลย ทุกคนคิดว่าไง ผมว่าต้นนี้แพง ขอแคปหน่อยแล้วกัน โอเคนะทุกคน ผมว่าเราเอาเก็บเก็บวัตถุดิบของเราไปขายดีกว่า เก็บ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  เก็บให้หมด เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ เฮ้ย ฝั่งนู้นเขาก็ไผ่ทอง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เหมือนจะไม่ใช่ไผ่ทองหรือเปล่า หรือว่าไผ่ทองไม่รู้
ดีดีช็อปขายไก่เบรุแรงจีราคาถูก เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท รับ เอ เอฟ เค ของทุกอย่างในเกม รับเติม Robux กด game pass เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสินค้าแบบอื่นๆอีกเพียบ มีทุกอย่างในร้านเดียว เข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับผม
ลุงขอขายของ ได้เท่าไหร่ อู้ หกแสนเลยเหรอ เยอะจังอ่ะลุง ดูพระจันทร์ในแมปดิ โคตรสวยเลยอะ ตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้ว ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะทุกคน เราก็นั่งรอผลผลิตของเราไป แต่จริงก็เก็บไปขายได้นะแต่ของไม่ค่อยมีอ่ะ เออ เห็นลุงลุงไม่ค่อยเอาของดีๆมาขายเลยอะครับ อันนี้อะไรวะ ซื้อมาเลยซื้อมาเลย ซื้อมาทุกคนขยายฟาร์มของเราต่อ อันไหนที่พอซื้อได้ก็ซื้อมานะทุกคน นะ <coughs> มะเขือเทศหนาวนะทุกคนดูดิ แล้วแล้วตัวผมก็หนาวด้วย สั่นงิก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 เลย โอ้ อันนี้อะไรวะ ดอกไม้เหรอ เก็บได้แล้วด้วย ปลูกดอกไม้ขายนี่นะ โอ้ย สถานะเยอะมากเลยทุกคนตอนนี้หนาวมาก น่าจะเย็นน่าดูในนั้น ในเกมน่าจะเย็นน่าดูนะ ลุงไม่ไม่มีของดีๆเลยอะลุงขายของไม่เคยแบบ มีของดีๆให้ผมเลยอะผมจะไม่มาซื้อกับลุงแล้วนะ เออ โอเคทุกคนผมว่า part นี้พอแค่นี้ดีกว่านะเออ ถ้าถ้าถ้า part หน้าถ้าถ้าถ้าอู้หนาวหนาวหนาว ถ้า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  part หน้า ลุงลุงไม่เอาของดีๆมาให้ผมผมจะเลิกเล่นเกมนี้แล้วนะ เออ ฟาร์มของผมมันยิ่งเล็กๆอยู่เงินผมก็มีแค่สามล้านเนี่ย ไม่ไปไหนสักทีนะเออ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครที่ ชอบก็ ทักทายกันได้นะครับแบบเออเดี๋ยวผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าตอบได้นะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมจนจบนะครับอ่ามืดละ เฮ้ยโคตรมืดเลย เอาเช้าแล้ว อะไรวะเนี่ย